ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ เนื้อว่านจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปสำคัญนะครับ ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับคือผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ศึกษาก่อนสะสมด้วยนะครับ คือหลวงปู่ทวด พิมพ์ห้าแชะ เนื้อทองระฆังนะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมได้รับความเมตตาจากคุณอาที่เคารพ อย่างสูงท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ ท่านมอบพระองค์นี้นะครับ มาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพื่อได้รับ ศึกษานะครับตำหนินะครับขององค์พระก่อนสะสมนะครับ ครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้รับที่มอบพระให้ผมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ห้าแชะรุ่นห้าแชะนี่นะครับ จากที่มานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ครับ มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ คือเหตุการณ์ที่ มีการปล้นนะครับ ที่จังหวัดยะลานะครับ โดยเจ้าพนักงานธนาคารทหารไทยสองรายนะครับ เขาได้ห้อยหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เนื้อว่านนะครับ ครับนำเงินไปส่งให้ลูกค้ากลางเมืองนะครับแล้วโดนปล้นนะครับ โดยการถูกยิงนะครับห้านัดซ้อนนะครับ ดังแชะแชะแชะนะครับเลยเป็นที่มาของ พิมพ์ห้าแชะนะครับ แต่องค์นั้นนะครับเป็นพระเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ครับจึงสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ท่านเป็นผู้สร้างรุ่นนี้นะครับ คือรุ่นห้าแชะนะครับ สำหรับที่มาของรุ่นห้าแชะเนื้อทองระฆังนะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ คือเหตุการณ์คือพระท่านรองวัดทรายขาวนะครับ ท่านได้รับ พระเนื้อว่านห้าแชะรุ่นแรกนะครับ ปีสามแปด จำนวนหนึ่งนะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ ครับ ท่านไปมอบให้กับสมนาคุณ ร่วมผู้บริจาคทรัพย์ สมทบทุนสร้างที่ว่าการอำเภอโคกโพนะครับ และท่านเห็นพระเนื้อว่านนะครับ มีรูปแบบสวยงามนะครับ ท่านจึงให้ถอดแบบนะครับ สร้างเป็นเนื้อโลหะนะครับ คือเนื้อโลหะทองระฆังเก่าของวัด ศรีมหาโพธิ์นะครับ ครับ จึงเป็นแบบเดียวกันนะครับ แต่พ่อท่านรองเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งครับ รวมกับเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปนะครับ ครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ในสมัยนั้นนะครับทำการพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกนะครับห้าวาระนะครับ จึงเป็นพระดีนะครับ ผมจึงจะให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ และ ดูไว้นะครับเผื่อเราได้เป็นเจ้าของนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองระฆังระฆังเก่านะครับ ครับเนื้อพระจะออกสีเหลืองอมเขียวนะครับเก่าแล้วนะครับครับเมื่อปีสองพันสามสิบเก้านะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับครับชัดเจนนะครับคือถอดแบบมาจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นห้าแชะปีสามแปดนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อทองระฆังเก่าครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพระจะเก่านะครับออกอมเขียวนะครับสภาพนี้เป็นพระสภาพเดิมนะครับ เส้นสังกติลายอะไรบัวคว่ำบัวหงายชัดเจนนะครับ ตำหนิด้านหลังนะครับ พลิกมาด้านหลังขององค์พระนะครับ ครับจะมีเลขหนึ่งนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นแรกนะครับของเนื้อทองระฆังของเนื้อโลหะที่นี้นะครับเตารีดนะครับเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวระฆังนะครับเป็นสัญลักษณ์ของระฆังเก่านะครับครับเราส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับส่องลงไปโดยโคโตโคสนะครับจะเห็นเส้นเสี้ยน ชัดเจนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเผื่ออนาคตเรามีนะครับครับในตำหนินะครับเส้นรูประฆังนะครับจะมีเส้นนะครับ เป็น เส้นเฉียงนะครับชัดเจนนะครับจำนวนการสร้างไม่มากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับอนาคตอาจจะมีของเก๊ของเสริมเยอะนะครับแต่ถ้าเรา ศึกษานะครับส่องดีๆนะครับโอกาสที่เราจะได้ของเก๊ไม่มีนะครับแต่องค์นี้นะครับเป็นพระแท้นะครับสภาพ สมบูรณ์นะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นพระสภาพสวยนะครับไม่เจอเจอในท้องสนามนะครับถ้าเรามีโอกาสเจอเจอนะครับถือว่าเป็นบุญนะครับเราเช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับครับ หลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่ารุ่นไหนนะครับศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับองค์นี้นะครับได้รับการปลุกเสกโดยพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ครับ พิมพ์ห้าแชะเนื้อทองระฆังนะครับเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับศึกษานะครับครับและมีเนื้อโลหะเก่านะครับหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระฆังเก่าของวัดศรีมหาโพธิ์นะครับตะกรุดเก่านะครับแผ่นจานของหลวงพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับของพ่อท่านทองวัดสำเภาเชยนะครับและเกจิอาจารย์นะครับที่ร่วมกันปลุกเสกไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับครับแต่ถ้าเรามีโอกาสเจอเจอที่ไหนครับเราเช่าหาเก็บได้เลยนะครับ เส้นสายนะครับทุกสัดส่วนขององค์พระนะครับจะต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าพระ ปั๊มนะครับเนื้อโลหะนะครับจะชัดเจนทุกอย่างทุกมิตินะครับและที่สำคัญครับด้านหลังนะครับให้ท่านจดจำไว้นะครับ เลขหนึ่งไทยครับ และตัวระฆังนะครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ เนื้อพระจะออกทองเหลืองอมเขียวนะครับ ครับ สวยนะครับสภาพนี้นะครับ คุณอาสะสมไว้อย่างดีนะครับ ครับ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับจะหาไม่เจอแล้วนะครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเรานับถือนะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเล่นเพื่อสะสมเพื่ออนาคตนะครับ คือการที่มีราคานะครับ เขาบอกว่าให้สะสมหลวงปู่ทวดที่ทันอาจารย์ทิมและอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับสำหรับพระองค์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นหลักของพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ ต่อไปจะเป็นพระที่มีอนาคตและราคาเช่าหาสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดห้าแชะเนื้อทองระฆังนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ